สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์ สะสมข่มเคี่ยว ระหว่างพรรครัฐบาล รอยร้าว ร้าวลึก ไม่ว่าถ้อยคำอันมาจากนายไพบูลย์นิติตะวัน ไม่ว่าถ้อยคำอันมาจากนายวันชัยสอนสิริ ต่อท่าทีของพรรคภูมิใจไทย ต่อท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ อันเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงประเด็น เหมือนกับเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามว่าด้วยการสืบทอดอำนาจทางการเมืองของตน ด้วยการแนะให้ไปเริ่มที่ แก้ไขรัฐธรรมนูญ เนื่องจากการดำรงอยู่แห่งอำนาจทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตลอดจนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามิได้อยู่ที่ 250 สว เพียงเท่านั้น หากที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ยังขึ้นอยู่กับการขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเดือนมิถุนายน 2562 ไม่ว่าจะมาจากพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะมาจากพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือความเป็นจริง ต้องยอมรับว่าการดำรงอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ภายใต้การรับรองของทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ ยิ่งเมื่อผ่านสถานการณ์ 17 มีนาคม ยิ่งชัด เพราะเมื่อประสบกับการเล่นเกมอย่างชนิด ยอกย้อนจากพรรคพลังประชารัฐ ในตอนเช้ากับข้อเสนอของพรรคพลังประชารัฐในตอนค่ำ กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ต้องเดินหน้า ขณะที่พรรคภูมิใจไทยเล่นบทที่มอบหมายให้นายชาดาไทยเศรษฐ์ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการเข้าสู่วาระ 3 ด้วยการประณามว่าเป็นสภาโจ๊ก แล้วนำขบวน Walk Out คำถามก็คือด้วยการแสดงออกของสสพรรคพลังประชารัฐประสานเข้ากับการแสดงออกของ 250 สว ผลสะเทือนต่อร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือเดี้ยง ประเด็นที่กลายเป็น ทัศนีแหลมคมยิ่งในทางการเมืองก็คือ พรรคภูมิใจไทยก็ดีพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีจะเล่นบทอย่างไรต่อไป ถอนตัวหรือไม่ เมื่อตรวจสอบท่าทีในทางการเมืองไม่ว่าจะจากพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะจากพรรคชาติไทยพัฒนาไม่มีพรรคใดคิดถอนตัวออก อย่าได้แปลกใจหากนายไพบูลย์นิติตะวันจะออกมาหยามหยันอย่างไม่เกรงใจ อย่าได้แปลกใจหากนายวันชัยสอนสิริจะออกมาชี้เป้าทุกคนล้วนกอดเก้าอี้แน่นหนึบ สถานการณ์นับตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมเป็นต้นไปสายตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่มองพรรคการเมืองบางพรรค จึงแผกแตกต่างและไม่เหมือนเดิมการเมืองภายในรัฐบาลการเมืองระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนับแต่ปลายเดือนมีนาคมต่อเนื่องไปยังเดือนเมษายนจึงปรากฏรอยร้าว และรอยร้าวนี้จะยิ่งฝังลึก ไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าพรรค ประชาธิปัตย์ไม่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจึงต่างซุ่มเงียบรอจังหวะ ลับเขี้ยวเล็บสะสมกำลังความคืบหน้าล่าสุดเสรีพิสุทธิ์เหน็บปรินาตายเพราะความไม่รู้ลั่นนั่งกมธ.ไม่เคยทำงานได้แต่เซ็นรับเบี้ยแนะเลือกคนที่มีความสามารถมาทำงานแทน เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 25 มีนาคมที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึง กรณีที่ศาลฎีการับคำร้องกรณีนางสาวปรินาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจังหวัดราชบุรีโดยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้ก่อนซึ่งนางสาวปรินาเป็นหนึ่งในกมธ.ด้วย ว่าเป็นดุลยพินิจของศาลที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่ถือว่าพ้นจากตำแหน่งสส ซึ่งเมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ก็ไม่อาจมาปฏิบัติหน้าที่กมธ.ได้จนกว่าศาลจะวินิจฉัย หากไม่ผิดก็สามารถกลับมาสู่ การปฏิบัติหน้าที่ได้แต่หากผิดก็ต้องพ้นจากตำแหน่งสส พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าตนไม่ได้เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางสาวปรินาอย่าคิดว่าสส ต้องรู้กฎหมายสสจำนวนมาก เลือกตั้งเก่งซื้อเสียงกันมาทางจังหวัดราชบุรีก็เหมือนกัน เป็นตั้งแต่รุ่นพ่อมีหัวคะแนนต่างๆสืบทอดมาถึงรุ่นลูก เมื่อมาเป็นสส ซึ่งไม่เคยบริหารราชการมาก่อนจึงขาดความรู้และประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ ที่ถูกยุติหน้าที่ก็เป็นเรื่องของตนเองแท้ๆแต่ไม่รู้ว่าที่ดินเหล่านั้น เป็นที่ดินที่ผิดกฎหมายก็ตายเพราะความไม่รู้ สำหรับนางสาวปรีนามีเรื่องในกมธ.มากมาย ผม มอบงานให้ก็ไม่ทำมาถึงก็มานั่งทาน ทานเสร็จแล้วก็ไป บางครั้งก็มาเซ็นชื่อแล้วก็ไปไม่ได้ทำงาน แต่ก็รับเบี้ยประชุมย้อนแย้งผมอยู่ตลอดเวลาผมก็ปล่อยไปไม่เอาเรื่องเอาราวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวเมื่อถามว่าเมื่อท้ายที่สุดแล้วนางสาวปรีนาไม่มีความผิด ยังมีความเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ในกมธ.อยู่หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่า ตนไม่สามารถตอบได้ว่าเหมาะสมหรือไม่แต่ถ้าส่วนตัวก็คือไม่เหมาะสมเพราะไม่ได้มีความรู้และไม่ได้มีความสนใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้กมธ.มีมติ ไม่มอบหมายงานให้กับนางสาวปรีนามานานแล้วแต่กมธ.เป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่จะส่งมาตามโควต้าตนกล่าวเพียงว่า จะเลือกสสมาอยู่กมธ.คณะไหนก็ขอให้คัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถตรงตามอำนาจหน้าที่ของกมธ.นั้นๆไม่ใช่ส่งใครมาก็ได้และมาเป็นที่หนักใจของกมธ.ความคืบหน้าล่าสุดวีระชี้คิวต่อไปต้องเป็นศิระถูกยุติหน้าที่สส ไล่บี้ปปช.สรุปเรื่องส่งศาลด่วน หลังจากที่ศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปรีนาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม โดยเห็นว่าปปช.บรรยายพฤติการชัดเจน ดำเนินการครบถ้วนเกี่ยวกับระเบียบการดำเนินคดีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมมีคำสั่งให้รับคำร้องที่ผู้ถูกร้องค้านว่า ขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อ ศาลเห็นว่าพิเคราะห์คำร้องยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้ผู้ถูกร้อง ปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องแล้วยกคำร้องจึงมีคำสั่งให้นางสาวปรีนาหยุดปฏิบัติหน้าที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบพร้อมนัดไต่สวนพยานผู้ร้องอีกครั้ง 30 เมษายน เวลา 9:30 น.นั้น ล่าสุด 25 มีนาคมคุณวีระสมความคิดประธานกลุ่มพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชนและเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหรือคปต.โพสต์เฟซบุ๊กกรณีดังกล่าวโดยระบุว่า นอกจากคดีของปรีนาแล้วยังมีคดีที่นักการเมืองเข้าข่ายกระทำความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีกหลายคดีซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปช.ก็ขอให้ปปช.
รายงานความคืบหน้าของทุกคดีด้วย โดยเฉพาะคดีของนายศิระเจนจาคะที่มีหลักฐานชัดเจน หนักแน่นกว่าปรินาเสียอีก เนื่องจากมีคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลยืนยันการกระทำความผิดอย่างชัดเจน แล้วอย่างนี้มันจะไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรงได้อย่างไร ปปช.ต้องรีบสรุปเรื่องของนายศิระได้แล้วนะ ไม่ต้องไปกลัวมัน มันจะใช้อิทธิพลของไอ้ระยำคนใดมาวิ่งเต้น ขอให้ถ่วงเวลา ก็ขอให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย อย่างตรงไปตรงมา ปรินาไปรอแล้ว ศิระก็ต้องถูกยุติหน้าที่สส เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลายคิดเช่นเดียวกับผมไหมครับ